ครับวันนี้กลุ่มเชนชลบุรีเราก็ มาร่วมกับเยาวชนปลดแอก ที่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ สิบเก้า สิงหาครั้งหนึ่งก็ผมก็เคยเป็นเยาวชนในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ได้มาไม่ได้มาเที่ยวตรงนี้สมัยครั้งแรกที่ใช้ตรงนี้เป็นนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับก็มาร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะครับครั้งนี้ก็ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ใช้ระบบประชาธิปไตยนะครับโดยที่นักศึกษาเราเด็กรุ่นใหม่มา เป็นเยาวชนปลดแอกกันนะครับเราในฐานะเป็นคนไทยแล้วก็ต้องการประชาธิปไตยแล้วก็ไม่ต้องการเผด็จการนะครับตัวผมเองก็พร้อมกลุ่มเชนชลบุรีก็มาร่วมกับนักศึกษา ของสถาบันทุกสถาบันที่สนามหลวงครั้งนี้ด้วยกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แจ๊สสุภานันท์ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเยาวชนนักศึกษาคนรุ่นใหม่ที่ร่วมกันผลักดันประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือทางออกค่ะตอนนี้เราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีครับในนามของกลุ่มเชนชลบุรีครับวันนี้พวกเรานะสนับสนุนกิจกรรมของเยาวชนปลดแอกที่ กรุงเทพ ในขณะนี้นะครับผมไปดำเนินการเข้าชื่อให้ได้ ห้าหมื่น ชื่อสำหรับ การเปลี่ยนแปลงประเทศที่สำคัญในครั้งนี้ กลุ่มเชนชลบุรีเราสนับสนุนกิจกรรมปลดแอกนะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวชลบุรีและทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับแล้วเชนจะเปลี่ยนแปลงชลบุรีต่อไปด้วยขอบคุณครับ
ครับผมจิรัตน์เสรีเกษมสันต์นะครับผมอาจารย์ตู้วันนี้ก็มาร่วมกับเยาวชนปลดแอกของประเทศไทยเรานะครับผมผมเข้าใจความรู้สึกของเยาวชนนะครับผมเคารพการตัดสินใจเคารพในความคิดของเขาครับผมเรามาร่วมกันนะครับผมและร่วมกันเปลี่ยนแปลงจังหวัดชลบุรีของเรานะครับเชนชลบุรีครับ
ครับสวัสดีครับผมกันตพัฒน์บุญวิสิตศักดิ์นะครับมาจากพัทยานะครับก็เป็นตัวแทนของหนึ่งในตัวแทนของกลุ่มเชนนะครับวันนี้เราก็มาช่วยน้องๆนะครับเยาวชนปลดแอกนะครับในการที่จะ ขับไล่เผด็จการนะครับที่เกาะกินบ้านเมืองเรามายาวนานแสนนานนะครับที่ตักตวงผลประโยชน์นะครับวันนี้เราจะมาไล่เผด็จการกันณวันที่สิบเก้ากันยานะครับเป็นวันเดียวกับที่ บิ๊กบังนะครับได้รัฐประหารนะครับวันนี้เราจะชนะให้จงได้ครับ
สวัสดีครับผมดรธนกรปิยพิสุทธิ์นะครับวันนี้นะครับทีมงานเชนของเชนชลบุรีนะครับ ได้มาให้กำลังใจน้องๆเยาวชนนะครับ น้องๆที่เป็นคนรุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่ๆที่มีความ คิด มุมมองใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลง ให้ประเทศให้ประเทศชาติ ก้าวไปในทางที่ดีขึ้นให้สังคมก้าวไปในทางที่ดีขึ้น ผมดรธนกรปิยพิสุทธิ์ในนามของเชนชลบุรีขอเป็นหนึ่งกำลังใจเพื่อให้น้องๆผลักดันให้น้องๆสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จเพื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีในวันข้างหน้าขอบคุณมากครับ